สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสหรือว่าโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็เส้นทางรุ่งเรือง รุ่งโรจน์สว่างไสว มีโอกาสดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมี เรื่องที่ควรระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10ดาบนะครับ10ดาบคือปัญหาที่ควรระวังนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ สุขภาพนะครับวันนี้ก็ฝากกันเป็นแนวทาง ท่านใดที่ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยก็ถือว่ามีโชคใหญ่อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพมากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น The Sun นะครับเส้นทางของดวงตะวันดวงอาทิตย์ แจ่มใสขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าดวงคนวันอาทิตย์วันนี้นะครับมีโอกาสดีในการที่จะผ่านปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคมีความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานนะครับจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีความมั่นคงต่อไปนะครับและมีโอกาสดีใหม่ๆเข้ามาครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับการงานกับการแข่งขันมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับบางทีท่านอาจจะลงทดสอบมีการคัดเลือกมีกฎเกณฑ์มีกติกาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านมีโอกาสที่จะผ่านจุดนี้ได้นะครับจะประสบผลสำเร็จแม้ว่าอาจจะเจอคู่แข่งค่อนข้างจะมากนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับเป็นหนึ่งถ้วยโอกาสดีนะครับจะมีความสุขมีความสมหวังมีความรื่นเริงมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับนั่นคือโชคลาภด้วย สรุปดวงคนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ต้องระวังปัญหาสุขภาพไว้ก่อนดีกว่านะครับส่วนด้านของการงานการเงินมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะครับแม้ว่างานบางช่วงอาจจะมีการแข่งขันกันมีการทดสอบมีการคัดเลือกค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษแต่อะไรก็ตามนะครับโอกาสท่านจะผ่าน มีการผ่านพ้นปัญหาได้รับความสำเร็จมีความรุ่งเรืองมีชื่อเสียงและก็สิ่งสำคัญคือมีแนวโน้มจะได้รับโชคลาภเข้ามาไม่น้อยนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ ดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ ชาววันจันทร์นะครับวันนี้จะพบแสงสว่างนะครับมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเข้ามาไม่น้อยด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ2ถ้วยนะครับบรรยากาศดีๆนะครับความเข้าใจกันจะมีนะครับวันนี้ใครที่รอโอกาสแบบนี้จะสมหวังนะครับเริ่มต้นได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อการเจรจาการคบหานะครับก็จะมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น Hermit นะครับเป็นเส้นทางของแสงสว่างนะครับวันนี้ก็สร้างบุญสร้างกุศลปฏิบัติธรรมหรือไม่ก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์แนะนำแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาส่งเสริมด้วยนะครับมีแนวโน้มที่ชาววันจันทร์จะผ่านปัญหาพบกับแสงสว่างพบกับโอกาสใหม่ๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น Magician นะครับเป็นดวงคนที่มีทักษะมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ชีวิตที่เหลือเฟือนะครับวันนี้จะทำอะไรก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จและนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยเป็นต้นว่ามีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วรับทรัพย์แบบไม่รู้ตัวและก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภแบบไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าข้อแนะนำสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับเรื่องของลูกหลานบริวารอาจจะมีเหตุจำเป็นให้ช่วยเหลือมีความเดือดร้อนเข้ามาในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่ดีในการที่จะพบกับแสงสว่างผ่านอุปสรรคผ่านพ้นปัญหามีครูบาอาจารย์มีผู้ใหญ่แนะนำช่วยเหลือและที่สำคัญคือมีเรื่องราวไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาเป็นต้นว่าโชคลาภสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นได้นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันอังคารวันนี้นะครับมีโอกาสดีเยี่ยมพลิกชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับโดดเด่นมั่นคงร่ำรวยมีโชคใหญ่นะครับรายละเอียดต่างๆดวงคนวันอังคารนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับนั่นคือ Star Star คือการเปลี่ยนแปลงการผ่านพ้นจากปัญหาแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอาจจะเรื่องงานเงินความรักหรือว่าการดำเนินชีวิตทั้งหลายทั้งปวงนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น6ดาบนะครับ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหาอะไรที่เดือดร้อนอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ยุ่งยากก่อนหน้านี้นะครับและการรอคอยทั้งหลายทั้งปวงด้วยจะมีโอกาสดีขึ้นเป็นต้นว่าได้งานเปลี่ยนแปลงงานเริ่มต้นโอกาสไปใหม่ได้เงินทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นความรักก็จะดีขึ้นนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่ท่านรอคอยแล้วก็ผ่านได้เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับการงานยังมีความมั่นคงนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จและก็มีโอกาสดีในเรื่องงานด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น ดวงใหญ่ๆนะครับ Emperor จักรพรรดิมาแรงนะครับวันนี้ชาววันอังคารจะได้รับโชคใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีเยี่ยมมีความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นคนรักอยู่แดนไกลมาแล้วนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงคนที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสนะครับไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานการเงินความรักอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงคลี่คลายเริ่มต้นใหม่ได้ดีนะครับจะเกิดความมั่นคงที่ดีมากและที่สำคัญมีโอกาสได้รับโชคใหญ่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีเยี่ยมร่ำรวยคนรักกลับมาหรือไม่ก็เข้าใจซึ่งกันและกันเติมเต็มความมั่นคงอย่างดีมากๆครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันพุธนะครับวันนี้รวยนะครับมีงานมีเงินมีความรักที่ดีมาก รายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10เหรียญนะครับวันนี้งานจัดการบริหารเป็นระบบมากขึ้นการเงินมีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากๆนะครับการทำธุรกิจการเจรจาการค้าขายประสบผลสำเร็จและก็การวางแผนจัดการต่างๆจะเป็นระบบมากขึ้นคนรักความรักเข้าใจซึ่งกันและกันครอบครัวมีความมั่นคงนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2ดาบเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการติดต่องานทางโลกออนไลน์ก็จะดีขึ้นมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับแต่อะไรก็ตามต้องรอบคอบนิดหน่อยนะครับอย่าใจร้อนในการที่จะรับมือหรือไม่ก็ทำงานรับปากรับคำทำสัญญาใดๆก็ตามในช่วงนี้เพราะว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดก็ได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็นราชินีไม้เท้าการงานจะมั่นคงต่อไปนะครับสุภาพสตรีโดดเด่นในเรื่องของการงานวันนี้นะครับประสบผลสำเร็จที่ดีมากครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นราชินีเหรียญโชคลาภก้อนใหญ่มีโอกาสรับเงินจำนวนมากๆด้วยชีวิตมีความมั่นคงร่ำรวยขึ้นนะครับสรุปดวงคนวันพุธดวงวันนี้ดีขึ้นมีงานนะครับการจัดการการบริหารวางแผนการงานเป็นระบบมากขึ้นได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยนะครับคนรักความรักเข้าใจซึ่งกันและกันครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้มีโลกของการติดต่อสื่อสารค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับต้องรอบคอบนิดนึงอย่าใจร้อนนะครับป้องกันข้อผิดพลาดในส่วนนี้โอกาสคือความมั่นคงร่ำรวยโชคลาภทรัพย์สินรายได้เติมเต็มมากๆในวันนี้สำหรับคนที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ระวังการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับประเด็นการงานยังมีโอกาสเติบโตต่อไปประเด็นความรักอาจจะยังมีปัญหาการเงินต้องรอบคอบนิดหนึ่งรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือแฮงแมนนะครับ แฮงแมนคือการเปลี่ยนแปลงจุดหักเหหรือไม่การพลิกผันในวงจรชีวิตค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับบางคนเปลี่ยนงานบางคนต้องเดินทางไปทำงานที่ใหม่ที่ไกลขึ้นกว่าเดิมบางคนก็เปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างมากเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2มี Lover เข้ามาด้วยนะครับ Lover ในประเด็นของการมุ่งการทำและก็การคาดหวัง ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับที่คิดก็เป็นไปได้นะครับ บางคนได้ทุ่มเทเพื่อคนรักมากมากถึงมากพิเศษ แต่ว่าอาจจะมีผลกลับมาไม่เหมือนที่คิดก็เป็นไปได้นะครับ ในประเด็นความรักท่านอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในสิ่งที่ชอบ แต่ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนที่คิดก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น4เหรียญเรื่องของการเงินต้องจัดการบริหารที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับ วันนี้ดวงคนวันพฤหัสบดีคือรู้ค่าของเงินได้มาจับจ่ายเป็นระบบวางแผนดีๆนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไป ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็นราชินีพระจันทร์นะครับ วันนี้โชคลาภอยู่ที่การแสดงอยู่ที่ผลงานที่มีคนเข้ามาร่วมงานเยอะๆนะครับ อาจจะเป็นงานบันเทิงงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ สุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีจะเด่นตรงจุดนี้ด้วยนะครับ รับทรัพย์มีความเชื่อมั่นมั่นคง แต่ว่าเวลาอยู่คนเดียวก็มักจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดนะครับ สรุปดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ดวงมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าเปลี่ยนงานพลิกงานหรือว่าพลิกการดำเนินชีวิตแบบมากเป็นพิเศษด้วยและก็การงานก็อาจจะมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้การเงินรายได้พอมีรายรับมั่นคงขึ้น แต่ว่ารายจ่ายก็ต้องจัดการบริหารเป็นระบบนะครับ ความรักวันนี้อาจจะมีลักษณะที่ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนบ้างนะครับ บางคนทุ่มเทเพื่อความรักเต็มที่แต่ว่าผลลัพธ์ไม่เหมือนที่คิด หรือไม่ก็พอใจที่จะทำอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้โชคลาภอยู่ที่การทำงานต่อหน้าคนจำนวนมากๆ เป็นต้นว่างานแสดงศิลปะบันเทิงต่างๆ เป็นที่มาของรายได้ หรือไม่การสื่อสารการติดต่อมีโอกาสที่ดี แต่สุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีนะครับ อาจจะมีความเครียด มีความกังวลใจเวลาอยู่คนเดียวนะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้ควรจะดำเนินชีวิตแบบระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ มีการเดินทางมีอนาคตที่ดีรออยู่แต่ว่าระหว่างปัจจุบันนะครับต้องรอบคอบด้วย รายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2ไม้เท้านะครับ เริ่มมองไปถึงอนาคต มีการวางแผนมีการจัดการอาจจะมีการเดินทางนะครับ ไปรับงานที่ใหม่ มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีบรรยากาศของการทำงานใหม่ๆเข้ามาด้วย หรือไม่ก็จะเริ่มต้นมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2มีเดวิลเข้ามาขัดข้องเป็นตัวแปรนะครับการงานวันนี้ก็ต้องรอบคอบนิดนึงระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีการรับงานที่มันไม่ปกติเข้ามาด้วยอาจจะมีใครบางคนมีเจตนาที่ไม่ดีทำให้ท่านเสียงานได้นะครับการเงินก็ระวังนะครับแม้ว่าจะมีรายได้เข้ามาไม่น้อยแต่ว่าอาจจะใช้จ่ายแบบไม่รู้ตัวเสียเงินแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับความรักยังไม่ลงตัวรอคอยนิดหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องปกปิดเจอการปกปิดเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับสุขภาพยังต้องระวังนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3เป็นราชาถ้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาด้วยโดยเฉพาะท่านสุภาพบุรุษสูงวัยนิดหนึ่งอย่างหมอฮักนี้นะครับอาจจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกับว่าอยู่คนเดียวท่ามกลางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Temperance โอกาสดีกำลังจะมานะครับสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะหมุนออกไปนะครับนี่เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดี สรุปดวงคนวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวมองไปไกลถึงอนาคตที่จะดีขึ้นนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันในเวลาที่ท่านกำลังเดินทางกำลังทำงานอยู่ต้องรอบคอบอาจจะมีตัวแปรตัวแทรกเข้ามาให้เกิดเสียทั้งเรื่องงานเสียเงินหรือไม่ก็มีความรักที่ผิดหวังไม่ลงตัวก็เป็นไปได้รวมทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้ก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่ารอบคอบมีสตินะครับส่วนโอกาสดีสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงก็จะผ่านพ้นออกไปและสิ่งดีๆก็จะเข้ามาโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันเสาร์นะครับเริ่มมีโอกาสนะครับโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นและโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่มาจากทักษะมาจากความสามารถพิเศษนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์นะครับเป็นอย่างไรบ้างเริ่มต้นจาก8เหรียญนะครับวันนี้การงานและการเงินงานคืองานที่มีทักษะพิเศษนะครับชำนาญการหรือว่าประสบการณ์ด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็ทำงานได้ทำเป็นอาชีพได้แล้วก็มีเงินเข้ามาด้วยอาจจะเป็นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์นะครับอันนี้เป็นเรื่องของทักษะส่วนบุคคลและที่สำคัญคือมีรายได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับชีวิตเดินไปอย่างช้าๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปบางคนอาจจะคาดหวังแต่ยังไม่สมหวังต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับบางทีก็เหมือนหยุดนิ่งแต่จริงๆก็คือความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น1ไม้เท้านะครับการเริ่มต้นที่ดีก็จะปรากฏขึ้นในวันนี้ได้นะครับเป็นต้นว่าเริ่มงานเริ่มมีรายได้เริ่มมีคนรักก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันครับ ต่อมามาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์ เป็น2เหรียญนะครับโอกาสการเงินยังมีนะครับโชคลาภก็พอมีแต่ว่าอยู่ที่ระบบของท่านมากกว่านะครับบางคนได้เยอะก็ใช้เยอะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีต้องจัดสรรต้องบริหารดีๆสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับสรุปดวงคนวันเสาร์วันนี้การงานเน้นไปที่งานจ็อบงานฟรีแลนซ์มากเป็นพิเศษนะครับมีรายได้มีการเงินจากจุดนี้ด้วยนะครับและก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีไม่น้อยเหมือนกันนะครับเป็นต้นว่าเริ่มงานเริ่มมีเงินมีรายได้หรือไม่ก็เริ่มต้นมีความรักด้วยนะครับแต่บางครั้งการรอก็อาจจะทำให้ชีวิตของเรารู้สึกว่าเฉื่อยนิดหนึ่งนะครับค่อยเป็นค่อยไปประมาณนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดดีก็คือการที่มีรายได้มีเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมและก็มีการจัดสรรจัดการบริหารที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภโอกาสยังมีนะครับดูดีๆทำดีๆค่อยเป็นค่อยไปแล้วชีวิตจะดีขึ้นครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับพูดสั้นๆแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอให้โชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ